ขที่ห้ออื่นก่อนนะที่ใช้ประจำประจำหมามีล้างเหมือนหนูแล้วเดี๋ยวดีของเขาต้องเช็ดหลายรอบเหนียบความรู้สึกกัน

Really bad, like หน้ามันใสไปเลย <c oughs> ใสไปเลยเลย <c oughs> ืมอืมของเขาจะเทียบกันของเรามันครั้งเดียวแล้วดูดๆๆสิ่งสกรปรกออกมาเลยของเขาจะ <c oughs> ไม่ค่อยออก <c oughs> ผแผ่นเดียวเอาอยู่ be oh เลยเนี่ยอะไรอะไรลีอ่ะอ่ไมอืมอะไรดูี่ะแล้วเค้าอืมของเราโอเคนะเพราะว่าสังเกตจากสำลีอ่ะของเขามันจะกระจายของเรามันดูดเข้ามาในแผ่นเดียวเลยเห็นปะ